ลุมลุมเบิ่งปันเจอของแปลกจริงๆอะพี่น้องเลย สาวไทยเจอของแปลกเมื่อวานได้สาวไทยได้สาวลาวก็คือกัน เฮ้ยแน่ หักแล้วเป็นโทษแล้วเจ้าอ้าลูกกระหัว ไอตีมหัวละไอตีมหัวละ ฮึบเอาเย้ส่งเคยเฮ็ดเลย ฮึบ เอาดิ ตายไม่ได้กินดอกบานนี่
เอามาซ่อนอยู่ข้างๆ
โอ้ย อ่ะพี่น้องเลยเนาะ เปิดคลิปออกมา กะกรุกกุ๊กกัวบลุงตุงตุ้ยเสียงโยเนียอยู่พี่น้องเลย ซุ่มแซวโฮแซวกันคือเก่าอยู่เฮือนใหญ่เฮาเนาะ โดย ตอนนี้แมงเชือกกะหากะ สิมาแต่ตลาดพี่น้องเลยเติมข้าวเติมเครื่องเติมของเนาะเติมเบียร์ทางแม่ใจดีเพิ่น มอบให้ทางน้องนางพี่น้องเลย อ่างานแต่งเพิ่นเนาะทางแม่ใจดีเพิ่นกับมอบเบียร์ให้ก็เลยพากันไปเอามื้อนี้พี่น้องเลยไปเอาเบียร์เอาน้ำวงน้ำหวานน้ำเปล่าเนาะของใส่ของซอยปลาเด็กเป็นนวดแหละพี่น้องเลย โดยก่อนอื่นก็สบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุขุสุขคนเนาะเสียงแม่น้องเสื้อก็สิดีขึ้นเด้อพี่น้องเอ้ยวันนี้ดีดีขึ้นไปเรื่อยๆเนาะ <coughs> อ่า บัดนี้สิหากับข้าวกับน้ำแรงนะบัดนี้พี่น้องเอ้ยแต่ว่าเนี่ยเบิ่งสาวไทยบ่าวลาวเฮา
กินเฮ็ดอยู่นี่จักเฮ็ดหยังเนาะสบายดีเด้
ค่ะ สิได้กิน
อพี่น้อง
สิได้กินอยู่บ่พี่น้องเอ้ยทางลุงทางลุงจันเอาของกินมาฝากในเซโปน
หยังเขาเอิ้นหยังอันนี้
เพิ่นเอิ้นตาว
โอ
ทางทางแม่น้อยติมว่ายังว่ายัง
้
คนมา
ขอนไม้
ไผเอาคอนใหม่เอาว่างอยู่นี่
ไผเอาขอนไม้มาวางไว้แม่ติมบ่
โหขนาดแต่บ่ลาวยังบ่รู้จักว่าเขาเอิ้นอิหยังได้
โอ้
นี่
ยพี่
บ่เคย
บ่า
น้องเอ้ย
เห็นเลย
ก็บ่ฮู้จักมาบ่เคยเห็น
โอ้
น้องเคยก็ว่าอิหยังก็ไม่เช่าเนี่ยไม่ขยุง โอ้ยพี่น้องเอ้ย ทางบ่าวจันเพิ่นไปเหนือพี่น้องก็มา
เอ้ยตอนมันนี่นั่นแม่นบ่
มาเมื่อคืนนี่ก็ได้ นี่แหละ ได้อัน
เออพาลงเลย
ขอนไม้แม่น้องไอติมมาเนาะ
อืมเออพา
ตาย
ระวัง
ระวังหน้าแข้งตัวเองเด้อ อืมสิได้กินอยู่บ่บัดนี้พี่น้องเอ้ย เบิดหน่อมันน่ะเบิด
นอมันเด้ข้างล่างน่ะ
อ่าป้ามีกระดูกอยู่ได้แกงใส่กระดูกพี่น้องเอ้ย
อืมอ่อนๆเลยเนาะ
โดยเคยเคยเห็นบ่ติมเคยเห็นบ่
อ่าบ่เคยเห็นนี่ครั้งแรก
เคยกินบ่แหละ
บ่เคยกินคือกัน
บ่เคยกินอีก
แต่ว่าถ้าเป็นต้นบักพร้าวอ่อนยังเคยกินอยู่ยอดยอดพร้าว
ยอดพร้าวบ่มันคล้ายๆกันยอดพร้าวคือกันคล้ายๆกัน
ยอดพร้าว
แต่ยอดหวายเคยกินบ่
หวายหวายกินอยู่อันน้อยๆอันทอนิ้วโป้
อ่า แมนแมนแมนแต่คือคือกันนั่นแหละแต่ว่านี่มันนอใหญ่
ยอใหญ่
ซ้ำนอตาลเพิ่นได้เนาะ ได้บ่เนาะ
แนมไกลๆก็คือโกบักพร้าวอยู่
เจ้าเสาะคือเจ้าเฮ็ดกินนี่บ่ได้วะทะ
บ่แม่น
โดยโอ้ยบ่ได้บาดนี่ชูเอาชูเอา
เอ้ยมันแนวกินในนั่น
ขออันนี้แกมันนี่
ระวังเด้อหน้าแข้งเจ้าแม่ติม
เออจะจอเป็นแบบ ครั้งแรกคือกันเลยนี่
ครั้งแรกเลยนี่กันเลยอยู่นี่
บ่เคยเนาะ
ตายคักลุงจันเฮ็ดเฮ็ดบาปแล้วพี่น้อง <laughs> หาข้าวแรงมาให้กินก็ได้
เอาแนวอยากมาอีกแล้ว
<laughs> หาข้าวแรงมาให้กินก็ยากแท้เนาะ
ขาขาไว้นะขาขาเจ้าแล้วเอาไว้เด้อ
<laughs>
โอ้แม็กนี้
เสาะขาออกไปเลยเนาะเอาตา
กินดอกเนี่ยนี่
แมนโตบักใหญ่ยังไม่เฮ็ดใจซออยู่นี่
แม่นโตบักใหญ่นึง
เออ
เหงื่อแตกเลยว่ะ
แต่ว่าลำตาวแล้วซ้ำแม่ก็ติม
เฮ็ดเป็นนี่บ่สตะเกา
จัก
อันนี้ซื้อมาซื้อมาแต่ละเทื่อก็บ่ได้เคยปอกจักเทื่อได้นี่
บ่ฮู้เด้อ เจ้ามาถามเจ้ามาถามผู้เราเอามาพี่
โดยสบายดีเด้อเนาะ
โดย
เอ่อซื้อมาแต่ละเทื่อก็บ่ได้
เสะเสะเสะ
อ่อนไปโอ้เลย
บ่ได้เอ่อปอกจักเทื่อ
โดย
เคยปอกได้
อ้าวเนาะ
นี่ฮอดแล้ว
นี่เนาะ
เคยแต่ซื้อมาแต่บ่เคยเห็นปอกบ่
ฮอดอ่อน
บัดนี้ได้เจ้าเห็นเจ้าสิบ่ซื้อมาบัดนี้เนาะ
เออ
สาวเด้อสาวเด้อ
หัวหัวหนึงหัวละร้อยบาทได้นี่
เศร้าเด้อเศร้าเด้อว่ะ โอ้ตัว
หัวละร้อยบาทเนาะอ่า
ถือว่า
เป็นตาแสบอยู่เนาะ
หัวหัก
เออฮอดแล้วบัด
อ่อนๆคือสิหวานแมันบ่
แม่น
เดี๋ยวเดี๋ยว
หวาน
หวานหวานคมคม
หักของเบิดเด้อ
ฮอดแล้วบัดฮอดแล้วบัด
เจ้าคือยอดตาลยอดข้าวเจ้า
ประมาณนั้นแหละคล้ายๆกันนั่นแหละ
แม่มันสิคล้ายๆต้นแบบเดียวกันเนาะ
โอ้คำว่า
สายพันธุ์เดียวกัน
ที่ออกเบิดแล้ว
อัน
เจ้าแกะเอาก่อนก็ถามมันยังเจาะเข้าไปเจาะเข้าไป
อันนี้ร้อยพอซื้ออยู่แล้วร้อยนะ
อันละร้อยบาทเนาะ
เฮ้ฮอดเลย
เออฮอดแล้วฮอดแล้ว
มาแต่เซโปนบ่
อืม
เซโปนเอามาแต่ไกลได้นี่หากินได้ยากไงเนาะ
โดย หากินยากแล้วก็ปอกยากอีก <laughs> ปอกกินยากอีก
เอ่อหาหากินยากพี่น้องกินยากเนาะหายากอีก
ทั้งแก่แล้วทั้งแก่ชุดอะไรเนี่ย
เออ
ถ้าคนนี้มาปอกคนอื่นก็ปอกอะไรแล้ว
ปอกไม่ได้
ทั้งแก่ชุดอะไรเนี่ย
เฮ้ย
เอาขาไว้ได้
ยืนให้กำลังใจ
โดยพี่น้อง
คุณบอกให้ตัวหลานแขนเป็นร้อย
โอ้ยเนาะ
เจ้าปอกคนใดก็มีคนปอกได้แล้ว
ซ้ำแขนเจ้าได้หันเท่าเอ้ย
ทางสาวไทยเพิ่นบ่เคยเห็นจักเทื่อเพิ่นว่า
บ่เคยเห็นเพิ่นว่าขอนไม้ เพิ่นว่าลุงจันเอาขอนไม้มาให้กิน
บัดปอกได้ก็บ่ใหญ่เนาะบ่ใหญ่ปานใด
สั่นแหละมาลาวเจออาหารแปลกกันบ่เจอของแปลก
เออได้ได้แล้วนะ
เออนั่นอ่อนๆมันน่ะ
แน่
ข้างล่างนี่ใครตัดน้ำมันเลย
ลุมลุมเบิ่งปันเจอของแปลกจริงๆอะพี่น้องเอ้ย สาวไทยเจอของแปลกเมื่อวานได้สาวไทยเลยสาวลาวก็คือกัน
ว่าเบิ่งมันปอกไม่ได้นะ
เฮ้ยแน่
เฮ้ยเนาะเรียบร้อย
หักแล้วเป็นโทษแล้วเจ้า
เออเรื่องมันบอกไง
เรียบร้อย
เจ้าก็ฝ่าวดึงโพด
ขาวนะ
นี่แกนมันน่ะ
มาเกียนมัน ใส่มีสองนอบ่แม่นบ่นอหนึ่งไปใส่
อืม
มันต้องสองน้องเนาะ
ปะ
ประเด็กชิมกับพ่ออยากชิมไหมมันเนี่ย
โอ้ยฉันอยากชิมแล้ว
หูก็ได้ก็ได้
เนี่ยมันก็รุ่นนี้กันนะ
พวกพี่น้องเลยอ๋อน้องปากใหญ่ใช่ไหม
อย่าไปกอดเด้มัน
เออมันมีคนนะฮะเ
น่ะ
อย่ามันดอกเต็มหมดแล้ว
จ็ด
เห็นบ่ได้
นี่เดี๋ยวจะได้กินแต่นี่นี่เนาะ
แมน
เออ
ถ้าเจ้าสากินอันโตที่มันมีใบอ่อนๆได้ทั้งพี่น้ำหน้าเพิ่งพี่
มันกินได้อยู่มั้งนี่ ปลายนี่ยอดมันนี่
เก่งนะเพิ่นปอกนะค่าเดียว ชุดก่อนนะป้าใหญ่ปอกนั่นเบิดมือ
กระเบิงโตปะแหน่ โตใหญ่ปะนี่
เอาอะไรฮะ
มามันอ่อนอยู่ได้ไอ้น่ะ
โมเมนต์กินคันคอเลย
นะคือฮู้
ต้มมันก็บกขั้นแล้ว
เอาแสะเพิ่นแสะน้ำเกลือได้อ่ะ
อันนี้อ่อนอยู่ได้นี่
อืม
เสียดายมาก
คันคอ
พันมือป้าใหญ่ใส่ก็ใส่เกงตาวแล้วแหละ อืมเอาตัวนั้นต่อมานี่เอาออกไปป้า
เอาไปแม่
ของแปลกใหม่สำหรับสาวไทยพี่น้อง <laughs> เพิ่นว่าบ่เคยเห็น พี่น้อง เอฟ ซี ฟังนั่นเห็นเคยเห็นอยู่บ่แบบนี้เนาะ
อยู่เขตอื่นก็มีเลย
มีบ่
ทั้งใต้ทั้งหยังต้องสิมีอยู่เลย
มาไปอยู่ไทยบ่เคยบ่
แล้วบอกเคยเห็นเด้อ
ไอ้ไอ้ไอ้มันอ่อนเวลา จะปีนจะปีนนั่นลงมาได้ปะ ปีนปลายมันลงมาได้ปะ
หักที่ลงเลยบ่
เลยเพราะว่าเจ้าทับเมื่อกี้นี่มันก็หักได้ปะ
บ่แม่กินไปแล้วรอบแรกไง
เดี๋ยวเขาตัดปลายมันออกนะ
ขึ้นเอาไว้นะลูก
ตัดปลายมันออกตัดปลายมันออกนะอืม ให้คอยกับไปเฮ็ดเองซะดอกนะ <laughs> เราสิพร้อมกับวันนี้นะปะเตอร์วะ
กินหลายพี่น้องบ่ค่อยได้ออกกำลังกาย
โอ้ปลาเสียไปดิโอ้
เออ โอ้มันบ่มีมันบ่มี
ยังหัว
หยาบ่มีตัวนั้นน่ะ
ว่าใช่ป้าซีมนะ
จะอยากชิม <laughs> ไปให้ป้าติมชิมบ่
ให้ป้าซีม ซีมยอดมันเนาะ
<laughs> ตายบัดนี้พี่น้องเอ้ยฝากท้องน้ำเบาเล่าได้อยู่บ่มื้อแลงนี่
ได้นี่
ข้าวแรงนี่นี่
กูมีชิ้นก็ชิ้นได้
<laughs> เอาชิ้นแข็งเนาใส่บ่
ได้ครับไปผ่าไหม เห็นครับไป
ฮึบ
ถ้าตามมาไม่อยู่หันนั่นเลย
ตะปูได้อย่ามาเล่นมองตะปูตะปู
ไม่แล้วเขาไม่เห็นสาว
อ้าถอนหายใจข้างข้างอยู่ป้ามาแม่เอาซ้ำมาไหม
เครียดเลยเนาะ
กินนี่ยืนกำลังใจให้เราเซนเทิร์นอยู่ ที่นั่นข่อยก็เอิ้นประตูมาเฮ็ดดักนี่สิว่าอายนะ
เพื่อแตกเอา
<laughs> เพื่ออะไรค่าย่อยพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวลองเบิ่ง
เห็นรอยแล้ว
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ใกล้แล้ว
เบิ่งบางภาคกับบางในภาคอะซ้ำกันกับอันยอด
เออ
ได้แล้วใกล้เป็นลุ่มแล้ว
ใกล้จะเป็นลมแล้ว ใกล้แล้วใกล้จะเป็นลมแล้วทีมพ่อเจ้าทีม
นี่มันกับแม่นั่นนี่
แม่นกับอันนั้นแหละเขาเอามองนั่นแหละ
นี่วะ
<laughs> บ่บ่บ่พี่
บ่อันนี้มันนี่เลย
บ่มันเป็นอันนั้นมันอันนี้นะมองนี่นะมันเป็นอันยังใบอ่อนนั่นเอง
บ่แม่น นี่เห็นบอกขึ้นเอาไม้แล้วนี่
เออกันเอาไม้เลยค่ายไปสั่นแหละแต่สิปาดมันยัง
เอาได้ เอาเกียนนี่อันนี้ออก
แล้วก็หักเอา
อืมเอาจากเกียนออกจากเกียนออกเกียนออก
เห็นบ่
เราพาลำบากแล้วเราก็ได้เกียนออก ที่จริงมันมีวิธีปอกของเพิ่นอยู่ดอกพี่น้องกับผู้เพิ่นเป็นนะแต่ว่าทางเฮาน่ะ บ่ค่อยได้ปอกกันเนาะ น้องเชื่อเพิ่นก็นอนอยู่ในพี่น้องมาแต่ตลาดก็นอนอยู่อู่เลย
ต้องถอดเสื้อมาอีก
ฮึบ
นี่เห็นแล้วรูปร่างแล้ว
แหน่เห็นรูปร่างได้ป่ะจ๊ะ เอ้า
แล้ว
เออเราจักแล้วมีลายมันแล้ววะ
ง่ายขึ้นไม่ได้ลุงเอ้ย
อืมง่ายนะ
มันแข็งดิ ซับบะนี่เอา
เหงื่อแตกแล้วเนาะมันนี่ฮะ
เลยซัดออก
ไขมันหมูไหลแล้วพี่น้องไขมันหมูไหล
พร้อมกับวันนี้แล้ววันนี้
ใครมัน <laughs> เอ้ยไปจะถึกฉันผ้าแล้วยังไง
หาโบปากอย่าเว่าน้ำหลายเด้อ มีแห้งเว่าเลยเด้
ฉันผ้าแล้วเนาะติมเนาะ <laughs> อ้วน เศร้าไข่เด้อปลาลุงเด้อติมอ้วนเศร้าไข่แล้ว
เดี๋ยวมุมเดี๋ยวนี่
เจอยาฟังเล่าเข้าไปโจดเลย
โอ้ยมาก็
ไล่เนี่ยมาน้องชื่อเลยนะ
ย่ามากนี่เด้อมันดีอะ
เออแล้วจะงันไปล่าง ตู้เอ้ยว่าเบิ่งในลูกชายจะปอกตาบ่ได้ตู้ ดูไปช่วยช่วยเพื่ออะไรค่อยย่อยพี่น้องเอ้ย ป้าย่อยสะสะน้ำมันหมูย่อยโชมาเมียแล้วเปล่าอีโล
ทำงานยังไงบัดนี้เนาะ
อ้าลูกกับหัว ไอตีมหัวละไอตีมหัวละ
ได้เลย
ฮึบอะเย้ส่งเคยเฮ็ดเลย ฮึบ เอาดิ
เดี๋ยวพอพอพอ
ตายไม่ได้กินดอกบานนี่
ไปไป
โอ้ย
ไปไป
เอามาซอยอยู่ข้างๆดิ
โอ้ย อือ
เอาบ่รถไทยอย่ารถไทยดึงเนี่ยนี่อะไรมาดึงมัน
ได้ปะ
ละ
เออได้ได้ไอ้ได้ได้ไอ้
กะฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
คือบ่ซอขางนี่
โอ้ แอ
ใช่เหรอ
ยังยัง ยังอีกยังอีก โอ้ยจะน่าจะได้ไปอุดแขวอีกชนะ
เบิ้งอามีหน่อยมันนี่อามีหน่อยมันนี่เบิ้ง
ฟังเดียวกันแต่มันยังหวานนี้เนี่ย
ยังอยู่อ่ะยังไม่ได้ออนยังไม่ถึงอันออนเอาอีก
เนี่ยกัดนี่หวาน
บอสจะมีหน่อยมาตัดเอานะ
ห้ามีดนะ
ทางบ่จันเพิ่นก็ยืมรถพ่อเฒ่าคือเก่าพี่น้องเอ้ย สิไปอัน เอาตาวไปให้แม่ตุ้ยอุดเอามาพี่ติ้ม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  ติ้มจ๋ามามามาอึ๊บอ่าบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังป้าเอาเลยป้าเอาเลย
มามา
เอาเอาเอาไปนะไปนะแม่
รถเหยียบรถมานี่
รถเหยียบเลยลูก
โอ้ยได้ทำนี่พวกนี้
เจ้าโซ่ไปเลยจ้า
หวานเนาะ หวานนี่ปะ
อ่าไอ้ อันของเขานี่แม่นนี่นี่
กันนึงเป็นไร
อ๋อจะปอกเอาช่อออกช่อออก
อ๋อทำได้อยู่
เราไปคอนหมักฟักมาแกงใส่ไก่มื้ออื่นพี่น้องเอ้ยนะไม่ตุ้ย จักสิมีหรือบ่เนาะ
หวาน
หวานบ่มันบ่ขมบ่
บ่
บ่บ่ แต่ก็เอาออกหวานๆขมๆได้หัวน้ำเอ้ยนางอันนี้มันจะออกขมๆหัวหัวแกมันนะ
ปลาตัวโลบอกเจ้าน้ำมันหมูลูกอ่ะ
ของแปลกจริงๆติมเมื่อกี้เนี่ยบักไงนึงมาวันนี้ทอแขนนี่ ซับเลยแต่ต้องใส่น้ำเกลือได้เลยจ้ะ
เป็นอยู่บ่ล่ะ
แม่นบ่ปะต้องใส่น้ำเกลือด้วยเนาะ
ห้ามหันเอาสิบ่
เออมันนั่นก็ได้สะดวกไปได้ก็ได้เอาแบบง่ายๆเจ้าค่ะ เอาให้มันยังนงเดือยอดที่ใบแกงนะ
ปอกออกมาเหลือแค่นี้พี่น้องเอาแค่ไหน
อืม งงเลยใช่ไหม
เอาแค่ข้างในบอก
แล้วมันจะมีใบอ่อนๆข้างในมัน
อ๋อก็คือเอา
เอาเอา
อันนี้เอาถิ่มบ่
ที่มันแก่เลย
อืม
นี่
นี่นี่ดิ
นี่
อืม
เฮ้ยพุดมาใส่อัน หน้าผากข่อยไปแห้งเลย
หูทั้งนั้นเลย เอามาเอาผ่ามามาเช็ดหน้ากันได้เด้อพาลิ้นน้ำนะ
วางมืออ้าวอ่อนได้อายเลยนะ
ลงตัดเอา
ดำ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 ได้สิหน้าก่อนเด้อ เดี๋ยวจะพาไปลิ้นน้ำนะ
อืมเครื่องเบิดวัน
โอ้
เสือขาว
ย
ลิ้นน้ำไป
เสือขาวเปื่อนเบิดพี่น้องอยู่นี่
มาลาวนั้นใช้สีขาวไม่ได้ดอกขี้ฝุ่นขี้ดิน
ไปลอยแล้ว
แข็ง
แข็ง
ไปลอยแล้วบ่ยังบ่ไปลอยอยู่
แต่เอามีดปาดนี่จ้ะละ
ไปลอยอยู่
ปาดลงปาดหลอดเลยอ่ะแล้วก็จังดึงเออ
อืม ระวังถึกมือเด้อผ่า
แข็ง
<coughs> เอ้า ยังไม่ได้ไปขึ้นมันบ่ของดวงตา เอ้ามืออื่นแล้วก็ใส่เลยใส่หลานแล้วนะคือไม่หลานแล้วพาไปลงไปส่ง พี่น้องเอ้ยเอาอัน มือนั่นหลานชายของย่าพ่อเพิ่นเอาตู้ขึ้นมาฟังป่านนี้ยังไม่ไปคืนเราอยู่ เรียบร้อยวะ อืมตอนนี้พี่น้องพ่อแกงบ่บัดนี้เจ้าผู้เดียวก็บ่ได้จักนี่
ไป อืม จะแห้งเลยเนาะ
เชื่อจะปอกที่มาจักนี่ นี่อ่อนอยู่เจ้าน่ะ
อืมแก่เลยนี่
นี่ไงมามามา โอเคระวังตู้เจ้าหันลัง ตีมไอ้นาย นี่นี่นี่มันก็ได้ลายอยู่เด้เนาะนั่นหัวมันอยู่พี่
เนี่ยโอ้ยหมดนี่นักมาแล้วนี่
ตีมกินตรงนี้อ่อนๆนะ
หัวมันพี่น้อง
นี่ตู้นี่
ซิมดู
คือใบบักพร้าวนี่ก็ต้นบักพร้าวนี่พี่น้อง
โอ้ย
แมน เออนั่นแหละ
เดียวกันนะ
ตับเบรกเลย
อ่อนๆ
ซอยจังซี่บ่ปะ
กินได้จิ้มเกลือมันจะได้ไม่ต้องม้วนท้อง
เอาเกลือน้ำหลังบ่
อืมเกลือน้ำหลังก็ได้
เอา เดี๋ยวมี
<laughs>
เอา ไม่มีแล้ว
ซอยแกงได้บ่มีกระดูกหมูได้บ่
แกงเลยกันอยากอยู่
อ้าวอยากอยู่ดิอ่านเจ้าสาวเพิ่นว่าอยากอยู่
บ่มีกระดูกหมูบ่
น้ำเงินป่ามีอยู่
บ่มีกับมีไก่บ่
เมื่อเอาหมูมีไก่เด้
ใส่ไก่เนาะ
เอ้าหมูมีไก่ก็มีนั่นเด้ตีมที่ป้าซื้อมาน้ำหลังเจ้านะจำเอ็นน่ะ เอ็นงัวไม่ใช่
แหละแม่มันยุ่งเพื่อนแล้วนะ
อะไรอะเป็นเป็นเป็นไม้ไม้เลยติเป็นไม้อุ้ย
เบิดแล้ว
บ่ใช่ยังบ่ได้ชื่อมาดิบได
อ๋อนี่
นี่ดิไปว่าเขายังบ่ได้ย่างแม่น
อ๋อแกงใส่นี่บ่ แกงใส่ไก่ใส่หยังสิบ่แซ่บกว่าบ่
อันนี้มันเป็นเอ็นงัวเด้ ได้เบิดได้เบิดถ้ามีไก่กัน มีบ่ล่ะ
มีแล้วแต่ของส่วน
ชุบกับชุบกับชุบเลยแล้วดิ
อืม
ไก่นะไก่ลุงจอยนะหมื้อนี้
ไก่ลุงจอยใช้ <laughs> มีบ่ไก่ลุงจอยเขาสิเอามาใส่แกงตาวแล้วพวกเนี้ย <laughs> บ่มีได้
พอดีแหละพอดีแหละพี่น้องมือเมื่อเบิดเบิดแถวนี้
ลุงจอยแล้วห่วงได้ไก่แล้วค่ะ
มา
ห่วงก็ยังนี่
ไปแล้วที่ลูกเธอ
ไปแล้วโอ้ยตีมไปเอา โอ้เอ้ยมีแล้วมาเลย แกงแกงใส่จะได้ตำขบงกระเบือมาไว้เดี๋ยวบ่เดียวเพื่อน้องเซอร์ตื่น นี่เห็นบอกคอยบอกอยู่จะตัดทิมมาได้หน่อยโอ้ยมีอีกด้วยนี่ไปเอาอีก
พอแล้ว
อันบอจะตัดทิมนั่นเลยนี่นี่ไอ้ นั่นตีนี่นี่
อืม
ตาผลตัดทิม อืมอ่อนอ่อนจะใส่เกลือแล้วป่ะเนี่ยน่ารัก ครบอยู่ว่าป้าของเอา
ครบอยู่สบายดี
โดย ไปเอาเบียร์แล้วก็พวกน้ำหวานน้อยน้ำเปล่าพี่น้องเลยมาเอาบินให้ป้ามาเช็ค ไอ้ต้า
สบายดีได้อลูก
โดยโด
อืมยังหมุนยังไม่
ถ้าครบอยู่ก็โอเคเนาะ
ครบครบ
โดย อาหารแกงค่ะ เขาบอกว่าคอยมีหน่วงงัวนี่เจ้ายังไม่อยากใส่เนาะเพิ่นว่าจะแกงใส่ไก่ หาคอไก่
เอาได้ใส่ก็ใส่ได้สิเป็นยังไงเสียก็
มันไม่ได้มีไหนไก่ นุกจอยแล้วห่วงไงไก่นี่ได้ก็ได้
ไก่ก็ว่าชิไว้อันไก่ฟองนั่น
เออแล้วไปให้ไก่ควัน
ยันมาหมูอยากกินไปซื้อจัก
อืมละอืม
ได้บะ
แต่มาเอากระดูกหมูให้ข่อยละ น้องเชื่อตื่นก่อน ถูกพอเจ้ายังกลุ่มอยู่เบลอ เอาเอาจะไปน้องก็ไปหาตำกระบงกระเบือให้ไอ้นางก่อนเนาะมาแล้วว่าป้ากระเบือ กระบุกกระเบือ แกงก็คือแกงน้ำไหม้ได้พี่น้องไง อยากอยู่ป่ะ อ่อนป่ะ
เก๋ใบมันเนาะ
อ่อนแกละ เออ โดยโดยพี่น้องเอ้ยเนาะ สำหรับคลิปนี้แม่น้องเซอร์สิไปหาเตรียมกับข้าวกับแรงกินข้าวแรงกันอยู่เฮือนใหญ่ซุ่มแซวกันคือเก่าพี่น้องเอ้ยแต่กับเมื่อไผเมื่อมันบัดนี้เนาะ อ่าช่วงที่น้องอยู่ความหน้าความตากันกะแม่น้องเซอร์ก็สิ อ่ามาพี่เดี๋ยวพี่น้องเอ้ยแต่ละมื้อกันเนาะมาเฮ็ด อยู่เฮ็ดกินกินข้าวกินน้ำน้ำกันหรือว่ามาเฮ็ดเวียกเฮือนซาน ที่แบบเตรียมจัดงานนี่แหละพี่น้องเอ้ยก็ ถ้าเบิ่งถ้ารุ่นถ้าชมน้ำกันเนาะว่างานเฮาสิออกมาเป็นจังไดแต่ว่าก็ บ่ได้อรูหราร่างการคืออัน ฟังไทยเพิ่นจัดดอกพี่น้องเอ้ยเนาะตามบ้านนอกคอกนาเฮาเนาะตามมีตามเกิดแต่ว่าญาติพี่น้องเฮานี่ คือสิได้อยู่พี่น้องเอ้ยเพราะว่าไผก็คือญาติเบิดเลย เนาะสิเว้าไผสิก้าวไผก็ต้องก้าวให้เบิดค่ะบางคนก็ลืมอยู่พี่น้องเอ้ย นี่สางญาติบ่นี่นะ ญาติบ่นี่ติมจุจ้าก่อน <laughs> ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ติมว่ะติม บายบาย โอ้ยผู้เพิ่นดินมักดินพี่น้องเอ้ยบ่ได้แล้วติมสิหายจากโลก เพราะว่ามาอยู่กับธรรมชาติโพด โอเคจะพี่น้องเอ้ยเราสำหรับคลิปนี้แมงเซอร์จะขอตัวลาเลยเด้อเนาะพบพ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้อง